มาทำเมนูแปลงร่างของยิปโซกัน
หนูก็เอากล้วยอะไปปั่นแล้วหนูก็เอาไปแช่เย็น แล้วหนูก็เอากล้วยอันนั้นให้มันเละๆแล้วมันก็กลายเป็นไอติมเลยพี่
หนูขอ defend กล้วยก่อน จริง ๆ แล้วว่าเฮ้ยพี่มันยังอร่อยอยู่
แล้วยิปโซทำยังไง นี่ใช้วัตถุดิบแค่สองอย่างเลยนะ กล้วยแช่แข็งกับผงโกโก้
คือเอากล้วยอ่ะที่แบบสุกมากๆ แต่ยังไม่บูดนะ เอาไป chop ให้มันแบบเป็นชิ้นๆ ใช่ไหมคะใส่ช่อง
เละ
freeze เอาไว้ เอาเครื่องปั่นดีๆเหมือนเครื่องปั่นอาหารอะมาปั่นแล้วใส่ผงโกโก้ลงไปทุกคนอย่างนี้เลย
ฉันสลับขั้นตอนนิดหน่อยแต่ได้ผลเหมือนกัน และลืมเปิดไมค์จ้า อ่ะ ไม่เป็นไร ฉันจะพากเอง เริ่ม ไอติมกล้วยโกโก้ของยิปโซ ของหวานเมนูเจ ดูดิ เนื้อเนียนมากทุกคน อ่ะ เชม คือ แกคิดนานเกินไปไหมเนี่ย แต่มันอร่อยจริงๆนะเว้ยทุกคน เนื้อมันมีความเนียนได้ texture กล้วย พอไปเจอกับโกโก้เข้มๆ หืม มันเข้ากันมาก แพรแอบใส่กราโนล่าลงไปด้วย เพิ่มความกรุบกรอบ เมนูแปลงร่างของยิปโซทำง่าย เป็นเมนูเจที่อร่อยมากไปลองทำกันได้เลย ไหนใครชอบกินกล้วยปั่นกับอะไร เมนมาบอกได้เลย วันนี้ไปแล้ว บาย